ทุกคนครับ อันนี้คืออีกหนึ่งฉากนะครับ ที่เขากำลัง เตรียมตัวนะครับ อันนี้คือทางทีมงานนะครับ Organize นะครับ M Studio บรรยากาศสดๆครับ งานยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับที่นี่ อันนี้คือเดี๋ยวจะมีเก้าอี้เสริมอีกนะครับ นี่ตอนนี้เขากำลังขนมา เท่านี้ ตอนนี้เราจัดไว้ที่ 200 ไม่พอครับ ตอนนี้คนมา เยอะมากๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า 300 แน่นอนครับผม น่าจะเกินยังไม่รวม FC ผู้ติดตามนะครับ อันนี้ บรรยากาศนะครับ ป๊าด อันนี้จะเป็นที่ลงทะเบียนนะครับทุกคน ใครมาถึงงานแล้วนะครับ ก็จะ อันนี้จะเป็นลงทะเบียนจะมีพี่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะมาลงทะเบียนในส่วนของนี่นะครับ
หลังพอเสร็จเขาให้สัมภาษณ์บนเวทีแล้วครับเราไปเซ็ตได้เลย
ลงทะเบียนของรอบ อันนี้สื่อมวลชนนะครับ ศิลปินดาราลงตรงนี้นะครับ อันนี้เฉพาะ นักข่าวนะครับ พวกนักข่าวจะลงตรงนี้แล้วก็จะมีของที่ระลึกแจกให้ด้วยนะครับผม พี่ตูมตาม เนี่ยครับ อันนี้คือพี่ตูมตามนะครับ พี่เน็ก
ประมาณนี้นะทุกคนเคลียร์ทีนี้โฟของเรานะครับ
ด้านในก็กำลังเตรียมงาน
โฟของเราทีมของสวนนะครับเราจะดูแค่ในส่วนของโต๊ะของบอสโจ สมมติถ้าเป็นแขกเราเขามาเสร็จปุ๊บเราก็จะพาเขา เดินไปด้านนี้แล้วก็ผ่านพรมแดงมาถ่ายรูปด้านนี้ จะไปดูเนาะทีนี้ ของคนที่เหลือครับแต่ต้องเข้าไม่ได้ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์ เนาะต้องดูพี่สั่งครับ
เนี่ย สุดยอดมากนะครับกำลังเตรียมงาน เดินทางมาง่ายนะครับ กดลิฟต์มาขึ้นชั้น 3 ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ บริเวณงานก็คือ เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ลิฟต์เยอะมาก ที่จอดรถก็เยอะนะครับ นี่ ในงานนะครับ มากินข้าวกินอะไรที่นี่ได้เลย ป๊าด นี่ มีฮอลล์ป๊าด ทุกคนของกิน อลังการอลามมากของกินเนี่ยครับป๊าดนี่ อันนี้ฮอลล์เดี๋ยวเก็บตัวศิลปินนะครับ ตรงนู้นจะมีห้องน้ำข้างในก็มีห้องน้ำส่วนตัวอีกนะทุกคน ป๊าดนี่ นี่ เรามีถ่ายทอดสดกว่า 300 ช่องนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ
โอเคครับงั้นตรงนี้เดี๋ยว ขอเพลงบรรยากาศงานจากเพลงไฟงานได้เลยครับ
นี่ เดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้วนะครับด้านใน ว้าว เริ่มแล้วครับ ข้างในเริ่มแล้วครับผม
เดี๋ยวเราจะมาอีกทีนึง
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมานะครับ ฝาก FC ติดตามนะครับ มาทานข้าวที่นี่ได้เลยนะครับ ของกินเยอะมากนะครับทุกคน อัน การเดินทางมาง่ายมาก นั่งรถไฟฟ้านั่งวินนั่งอะไรมาได้หมดเลยครับ ขึ้นลิฟต์ลงเรือ มาที่นี่นะครับ เดินทางง่าย นี่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้ เลิศมาก บรรยากาศนะครับ แล้วสวยมากทุกคนครับ แล้วช่วงทุกคนอยากสัมผัสดาราตัวเป็นๆนะครับ FC ที่ท่านรักนะครับ นี่มารอตรงนี้ได้เลยนะครับผม มารอตรงนี้ได้เลยนี่
เขาจะต้องติดสติ๊กเกอร์
ป๊าด อุ้ย
จะลองอะไรบอกด้วยครับ
ข้างในกำลังลองเปิ
โอเค
ดหนังนะครับ ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ เอาไว้ให้ลุ้น เอาไว้ให้ลุ้น นี่นะครับ โซนนี้สำหรับ JO1 JO2 และมาดักรอตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ศิลปินดารานะครับ ออกมาจากในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ FC ออกมานะครับ เรามารอถ่ายรูปรอสัมภาษณ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงป้ายคายอ้อตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน น่ากลัวมาก นี่แหละครับ ตรงนี้ใครเข้ามาปุ๊บก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน ดาราศิลปินเยอะมากๆนะครับ พี่นุ๊ก พี่ปาย พี่แอนอรดี พี่บอยศิริชัยนะครับ อินฟูศิลปินดังๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โบ๊ทโน้ตนะครับ เฮียหน่อย หมอรำไอดอลนะครับ แล้วก็มี ครูบิกกี้ ครูทีนะครับ ครูบี้นะครับ เดินทางมาจากขอนแก่นเลยนะครับ พาทีมงานศิลปินดาราในค่ายมาด้วยนะครับผม ทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้มาสัมผัสนะครับ ว่าการจัดงานยิ่งใหญ่ การจัดงานที่ อลังการแบบนี้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ เราเตรียมงานกันมาไม่ต่ำกว่า 3 วัน 4 วันแล้วนะครับ ทุกคนเฉพาะตรงนี้นะครับ นี่ โอ้ เนี่ยนะครับ ทีมงานด้านในก็ไม่ต่ำกว่า 50 ชีวิตนะครับ ที่มาร่วมจัดงานนี้นะครับ ดูด้านในกำลังเริ่มแล้วนะครับผม เขากำลังเริ่มแล้ว เนี่ยใครอยากกินอะไรเดินทางมาสะดวกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาข้าวกินไม่รู้จะกินอะไรดีนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ ใครอยากเจอดารา ศิลปินดาราท่านใดในดวงใจที่ท่านชอบ ท่านต้องมาดักรอตรงนี้นะครับ มาดักรอตรงนี้เท่านั้นนะครับ ป๊าด อุ๊ย ลุงหม่ำ น่ากลัว
โอเคทีนี้ก็เฟดลงครับ แล้วก็ซาวเปิดตัวพิธีกร นะครับพิธีกรครับ
อ๋อ
5 4 3 2 1ครับประตูจอครับไฟเปลี่ยนนะ
นี่ครับ ท่านใดก็สามารถเปิด มาซื้อแต่วันตั๋วหนังวันนี้เต็มนะครับผม
โอเค
วันที่ 17 อย่าลืมนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์รีบไปกดซื้อกันนะครับ ทางออนไลน์ก็มีนะครับ โหลดแอปพลิเคชันนะครับของ SF หรือ Major ก็ได้นะครับ ของ
แอนจะเข้า
ในแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับ มันจะได้ในส่วนของหนึ่งนะครับ จะมี QR code ให้ท่านเวลามาถึงโรงหนังเนี่ย ท่านสามารถสแกนโรงหนังเข้าได้เลยนะครับผม
เนาะโอเคเดี๋ยวจะดูเป็นฉากเนาะ
เฮีย
อ่ะโอเคพี่บอยขึ้นมาว่า
นี่นะครับ
สมาชิกมาสวัสดีผู้ที่นั่งทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่งานนะฮะ
ตรง MCC Hall นะครับ
เรามี teaser ของหนังเรื่องคายอ้อนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ชมกันเดี๋ยวพวกเราไปชมกันเลยครับว่า
บรรยากาศ
teaser จะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนพอเขาส่งปุ๊บไฟก็ดับก่อน ไฟดับปุ๊บโอเคครับ teaser
โอ้ยข้างในน่ากลัวมาก ฉันกลัวกลัวฉันจะญาติ
เรื่องแรก
ดอกไม้ทุก
ปล่อยยาวเลยนะครับดีเช็คภาพดีเช็คอะไรด้วย ตอนนี้
โอ้ยด้านในน่ากลัวมาก โอ้ยน่ากลัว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  โอ้ย
听那么样美了，
เนี่ย โอ้ยน่ากลัวมาก ว้าว อย่าลืมนะครับ 17 นี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ